มันก็แปลกนะถ้าถ้าคนต้องการความสามัคคีแล้วอยู่ยากอย่างเงี้ยมันมันก็เป็นเรื่องที่มันมันแปลกๆอยู่
ค่ะ อืม
ฉะนั้นรากฐานปัญหาเหล่านี้เนี่ย คือมันจังมันจึงไม่ใช่เรื่องของคนกับคน
ค่ะ
มันมีอำนาจแฝงมีพลังแฝงมีการครอบงำมีอิทธิพลที่เหนือกว่าชักจูงบิดเบี้ยว ให้เป๋ออกนอกทาง
อืม
ผมถึงบอกว่ายังไงเนี่ย อำนาจรัฐเนี่ย ถ้าคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังต้องเป็นตัวเข้ามาช่วย
อืม
แต่ผมก็ มาถึงขนาดนี้นะ เอาละที่ผ่านมาจะปลอมมาตลอดจะเฟกมาตลอดจะใช้เป็นเงื่อนไขครั้งนี้ผมก็รู้สึกว่าจะใช้เป็นเงื่อนไขให้เกิดความขัดแย้งนะ
อืม
ผมตั้งข้อสังเกตไว้อย่างนี้แล้วกันว่าผมรู้สึกว่า มันแหม่งแม่งมันแป่งแป่งและรู้สึกว่าจะถูกนำมาใช้ นะนำมาใช้เป็นเครื่องมือให้เกิดความขัดแย้งรอบใหม่เพื่อดำรงอำนาจรัฐเดิม ให้อยู่ต่อ
อื
นะครับ
มมีมีอะไรเป็นตัวบ่งชี้คะ
ตัวบ่งชี้ในขณะนี้เนี่ยก็คือว่าหนึ่ง การออกมาของ ของ ของหมอระวีที่ออกมาในขณะนี้เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่า นายกต้องออกมาพูดให้ชัดเจน
อ่า
ว่าเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วยสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนสิ่งที่หมอระวีและคณะทำนะครับแล้วนายกจะทำไหม
อืม
ถ้านายกทำนายกจะใช้หมอระวีไหม
อืม
หรือจะใช้ใคร
ค่ะ
เอาให้ชัดก่อน เอาให้ชัดก่อน
ซึ่งตอนนี้ยังนิ่งอยู่
ก็เอาละตอนนี้ไม่เป็นไรรอได้อาจจะติดเอเปกอันนี้เข้าใจกันเข้าใจกันอาจจะติดเอเปกเข้าใจได้
ค่ะ อ่า
คือมันจะได้ดูไงมันจะได้ดูว่าเออผู้นำประเทศเอาไหม คือเรื่องนี้เนี่ย สภาทำได้ไหมสภาก็ทำได้แต่ช้า
ค่ะ
แล้วก็จะเกิดข้อถกเถียงกันจนนำไปสู่ความขัดแย้งอีกหนึ่งรอบ นะครับ ส่วนกรณีเรื่องทุจริตเนี่ย คือไอ้นี้ก็ ผมว่าเบาๆหน่อยนะฝ่ายการเมืองฝ่ายที่เชียร์ทักษิณคุณอยู่เพื่อไทยคุณอะไรคุณเบาหน่อย ทุจริตจากสาเหตุการเมืองนี่มึงโอ้โหมึง นี่มึงต้องตบกระบาลนะไม่ใช่ตบปากและไอ้ห่า มันมีไหมเล่าทุจริตจากสาเหตุการเมืองเนี่ย มันมีไหม มีแต่เอาอำนาจทางการเมืองไปทุจริต
อืม
เออมึงบอกมาได้ยังไงนิรโทษกรรม ให้แก่ผู้ที่ทุจริตอันมาจากสาเหตุการเมือง หมายความว่ากลั่นแกล้งหรือไงทุจริต
อืม
แล้วแล้วแล้วไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ทักษิณไอ้อะไรเนี่ยมันได้เงินไปจริงไหมความเสียหายเกิดขึ้นจริงไหมอะไรเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า คือประโยชน์ก็ได้แต่ว่าความเสียหายเกิดขึ้นจริงไหม มันผิดจริงหรือเปล่าเข้ามาสู้คดีหรือเปล่า คือนี่ก็นี่ก็อย่าเล่นการเมืองมากไป นะ อย่าอย่าไอ้นั่นมากไป คือผมก็ทุกฝ่ายอ่ะคือคืออย่ามากไป นะครับและทุจริตเนี่ยมันเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปแล้วว่ามันไม่ควร
ค่ะ
มันเสียหายต่อชาติบ้านเมืองเนี่ยสูงมากเยอะมาก แล้วมันก่อให้เกิด กลุ่มบุคคลที่มีอิทธิพลนอกเหนือรัฐธรรมนูญแล้วก็กลับมาทำลายชาติกลับมาทำลายความเป็นชาติไม่เคารพศาสนากลับมาทำลายสถาบันกษัตริย์มาเอาประชาชนเป็นที่หากินอย่างเดียวเป็นที่รองรับอย่างเดียวเนี่ยก็พวกนี้ทั้งนั้นน่ะใช่ไหมเพียงแต่ว่ารัฐบาลนี้เนี่ย ผมก็ไม่เชื่อว่ามันสุจริตเพราะมันแก้กฎหมายมาแต่ละเรื่องเนี่ยแต่ละราวเนี่ยโดยเฉพาะพลังงานไฟฟ้าอะไรต่างๆพวกนี้ ไอ้นี่มันเห็นชัดเจน
ค่ะ
มันก็ไม่สุจริตแต่ว่ากฎหมายมันปิดหมด มันต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนแต่จะมาบอกว่าทุจริตจากสาเหตุการเมืองแหมฟังไว้กูก็ ไอ้พวกนี้ช่วงนี้เจอหน้าไม่ได้นะขออภัย อย่าเจอหน้ากันนะ คือคือ ไอ้ล้วนแล้วแต่ขัดขวางไม่ให้เกิดเรื่องพวกนี้ทั้งนั้นน่ะ ล้วนแล้วแต่จะเอาประโยชน์ส่วนตัวเข้าเป็นที่ตั้งทั้งนั้นน่ะ ถ้าผมเป็นคุณทักษิณนะ จะนิรโทษหรือไม่นิรโทษเนี่ยไม่ต้องมาสนใจผม
ค่ะ
เพราะผมได้ประโยชน์มาแล้ว นี่แฟร์
อืม
ถูกเปล่า
ค่ะ
เฮ้ยกูกูได้มาเยอะแล้วกู มึงอย่าเรื่องกลับประเทศเดี๋ยวมันเรื่องกูกูว่ากูเอง ถูกไหม นี่ใครเป็นเป็นลูกเป็นเต้าเป็นเมียเมออะไรก็ไปจัดการเคลียร์กันให้เรียบร้อย ให้เห็นแก่ประเทศเห็นแก่ประชาชนมั่งอย่าเห็นแก่อำนาจมากเกินไปอย่ามาเห็นแก่ญาติพี่น้องมากเกินไป คือบางเรื่องก็พอ พอพอแล้วสังคมมันจะได้ไปได้ไง ถูกไหม
ค่ะ
คือถ้ามันไม่พอกันอยู่เงี้ยสังคมมันไปไม่ได้ รัฐบาลนี้ก็เหมือนกัน เรื่องอำนาจเรื่องต่อยอดอำนาจเรื่องอะไรต่างๆพอแล้วเรื่องประเคนให้พลังงานประเคนให้ไฟฟ้าประเคนให้ทุนประเคนให้ต่างชาติก็ต้องพอแล้ว
ค่ะ
เพราะทุกอย่างคุณกำลังเข็นให้คนเข้ามา แต่ผมในในแง่ผมมองของการปฏิวัตินะ ผมกลับชอบ
อืม
เอาเข็นเข้ามาเข็นเข้ามาผมจะได้ดูใจประชาชนแต่ละคนไง
อืม
ว่าเอาไหมจะถูกเหยียบหัวถูกเอาบาทาเหยียบหัวกดขี่ขี่คอกันอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
ไปยันรุ่นลูกต่างๆพวกนี้จนเครือญาติทุกคนโดนหมดเอาไหม
อ่า
ถ้าไม่เอาลุกขึ้นสู้สู้มันให้สุด
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
มันจะได้รู้กันอ่ะมันคือยังไงมันก็ต้องปองดอง ถ้าปองดองกันไม่ได้ก็ตีกัน เออตีกันเพื่อให้ปองดองให้ได้เพราะว่าผลประโยชน์จะได้ลงตัวไง
ค่ะ
ถูกไหมไม่งั้นผลประโยชน์มันไม่ลงตัว และและและไอ้ที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ย คือผลประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยมันถูกเข็นไปไว้แค่คนเพียง
กลุ่มเดียว
ไม่กี่กลุ่มเท่านั้นเอง นะแล้วก็ไอ้คนเพียงไม่กี่กลุ่มเนี่ย นักการเมืองทั้งหลายเนี่ยมันเข้าไปมีในนั้นด้วยฝ่ายค้านก็น้อยหน่อยฝ่ายรัฐบาลก็มากหน่อย มันก็สลับกันเนี่ยรอบนี้ใครเป็นเจ้าภาพใช่ไหมรอบนี้ใครเป็นรัฐบาลก็เป็นเจ้าภาพในการประทานแบ่งปันในการ แบ่งปันผลประโยชน์
ค่ะ
ถูกไหมวันหนึ่งไอ้ฝ่ายค้านกลับมาเป็นเจ้าภาพมันก็มานั่งแบ่งปันผลประโยชน์ให้ ผัดกันเป็นเจ้าภาพ ไอ้ทหารชั่วก็มีไอ้พวกนี้ก็ออกมาเอาอำนาจแล้วก็ออกมารับผลประโยชน์ด้วย
ค่ะ
มันก็มี คือมันมีกันหมดอ่ะถูกไหมแต่ว่า ผมผมก็รู้สึกว่า ในแง่ผมเนี่ยผมผมต่อสู้ไงผมไม่ยอม
อ่า
ค่อยๆทำมาไม่เป็นไรผมก็พูดกับประชาชนไปเรื่อยๆค่อยๆทำมาเอาให้ชัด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 
ค่ะ ค่ะ
ทีละเรื่อง วันนี้ชัดหลายเรื่องแล้วนะ
อ่า
วันนี้ชัดหลายเรื่องนะเหมืองทองอัคราเนี่ย นะที่คุณไปออกมาตราสี่สิบสี่วันนี้เสียที่ดินเพิ่มอีก ตั้งไปสี่แสนกว่าไร่ ให้สัมปทานบัตรในการที่จะสำรวจไปอีกหกสิบหกแปลงเบ็ดเสร็จแล้วจากมาตราสี่สิบสี่มาตราเดียวออกคำสั่งนั้นเนี่ย ถ้าจะยุติคดีเบ็ดเสร็จแล้วเสียเพิ่มอีกประมาณล้านไร่ ดู คือบางเรื่องเนี่ยผมผมกลับคิดว่าแม่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ บางเรื่องผมคิดว่าแม่งเหมือนกระบวนการว่ะ ผมรู้สึกว่า
ปั้นเรื่องไว้เพื่อนำสู่
เออมันเหมือนแบบมัน
เป้าหมาย
มันเป็นกระบวนการอ่ะมัน มันไม่น่าจะบังเอิญว่ะมันดูแลหลายเรื่องหลายราวนะ พลังงานเอ่ยไฟฟ้าเอ่ย อุปโภคบริโภคเอ่ยการควบรวมเอ่ย หรือจะการได้ดูบอลไม่ดูบอลเนี่ยนะพี่ตู่ก็พูดตลอดว่ายังไงก็ต้องได้ดู <laughs> เดี๋ยวมันก็ลดราคาเดี๋ยวมันก็ดูคือผมว่ามัน มันเป็นกระบวนการเหมือนกระบวนการสร้างฮีโร่อะ
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
และกระบวนการที่จะได้ผลประโยชน์คือผมไม่ มันเชื่อไม่ได้นะ คือระดับผมเพราะว่าผมก็ศึกษาแบบนู่นมานี่ไม่ใช่ว่าผมเก่งอะไรไงแต่ความที่ผมเกาะติดผมให้ความสนใจเนี่ยผม
ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อไม่ได้ว่าแม่งบังเอิญเอางี้ดีกว่าคือผมเชื่อว่าแม่งมีกระบวนการในการสร้างเรื่อง แล้วก็แบบคนแม่งเฮ้ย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 อะไรเงี้ยนะลุ้น
ค่ะ
จนไม่สนใจแล้วว่าไอ้พวกนี้ชั่วหรือไม่ชั่วไอ้พวกนี้เอาเนี่ยถึงที่สุดแล้ววันนี้พันสี่ใช่ไหม
ค่ะ
เฮ้ยพันสี่รีบจ่ายเขาเร็วเดี๋ยวไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยแต่คนไม่สนใจแล้วว่าจริงๆมันควรจะเก้าร้อย
อ่า
แล้วมึงก็มีกระบวนการสร้างมาพันหก
ค่ะ
แล้วให้ดูเหมือนรัฐบาลฮีโร่เหมือนประกาศสิทธิ์บิ๊กป้อมต้องได้ดูประยุทธ์บอกต้องได้ดูนั่นไงประยุทธ์นั่นไงประวิตรมันทำให้เราได้ดูแต่จริงๆมันเหมือนกับกระบวนการฉะนั้น ตรงนี้ผมเอาแค่นี้ก่อนกระบวนการทั้งหมดที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ย ผมอยากให้เกิดขึ้นนะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนทุกคนก็อยากให้เกิดขึ้น แต่ผมตั้งข้อสังเกตในขณะนี้ว่าเฉพาะรัฐบาลนี้เนี่ยผมคิดว่า ทำมาก็น่าจะ น่าจะใกล้ๆเลขสิบครั้งแล้วมั้งในการริเริ่มเรื่องพวกนี้ตั้งแต่เข้ามานะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็เห็นว่าไม่เคยได้รับการตอบรับจากคุณประยุทธ์อย่างจริงจัง
อืม
นะครับ แล้วบรรดาทั้งหลายที่คิดถึงผลประโยชน์ส่วนตัว ผลประโยชน์ของนายคุณอะไรของคุณเนี่ยเลิกนะพอได้กันไปพอแล้วนะประยุทธ์เองก็พอแล้ว นะสามปอก็พอแล้ว มานึกถึงประเทศชาติประชาชนอย่างแท้จริงตรงนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
เรื่องหนึ่งหนึ่งสองผมยืนยันนะว่าผมเห็นด้วยที่จะต้องให้
อืม
นิรโทษกรรม
ค่ะ
กับเขาเมื่อวานผมพูดรายละเอียดไปมากพอสมควรแล้ว
อา
ผมเห็นด้วยเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองการปกครองและมีเรื่องความเข้าใจ ที่ ที่ไม่ไม่ เป็นความเข้าใจที่ยังไม่ได้ ไม่ได้ศึกษาหาความจริงและก็ ไม่มีใครในฐานะผู้มีอำนาจที่จะเข้าไป บริหารจัดการเรื่องนี้ให้เกิดการเรียนรู้ คือให้ถ้าเรียนรู้ก่อนแล้วจะเห็นต่างนั่นเรื่องหนึ่งนะ แต่ถ้าไม่เรียนรู้เลย แล้วคิดว่ามันควรจะเป็นแบบนี้อันนี้มันอันตรายคือในในในปัญหาในขณะนี้เนี่ยมันอยู่ในแบบนี้
ค่ะ
นั้นอยู่ในแบบนี้คนที่คิดเลยต่างๆนานาแล้วแล้วตัดสินใจเลยเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ผู้ผิดนะ
อืม
มันก็แค่เป็นเรื่องเห็นต่างปกติแล้วมันยังอยู่ในฐานะที่มัน
ค่ะ
มันพูดคุยได้
ค่ะ
แล้วผมก็เห็นว่าการดำเนินคดีเนี่ยมันไม่เป็นประโยชน์ ประเทศก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะเอากันตามจริงนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมไอ้นี่ก็แบบมานั่งรับภาระแต่ว่ากระบวนการเขาก็ไม่เลิกเขายิ่งกลายเป็นเจ็บลึกฝังใจลงไปอีก
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
มันก็จะขยายต่อไปคนเดือดร้อนขุด นู่นองค์พระมหากษัตริย์กับสถาบันกษัตริย์
ค่ะ
ฉะนั้น ผมถึงบอกว่าบางเรื่องเนี่ยมันดูไม่เหมือนเรื่องบังเอิญ
อืม <chuckles>
มันมีเหมือนมีกระบวนการสร้างเรื่องขึ้นมา
ค่ะ
ไอ้เรื่องนี้ก็เหมือนกันก็ ก็อยากให้เกิดขึ้นแต่ว่าก็ทุกคนก็อยากจะให้มีสติให้คิดกันให้ดี
ค่ะ
แล้วแล้วคิดกันเองทำกันเองเอาพลังที่ชัดเจนของภาคประชาชนเนี่ยแสดงความมุ่งหมายแสดงความต้องการ ฉันทานุมัติฉันทามติของภาคประชาชนเนี่ย มันจะเป็นตัวบอกได้เองว่า นิรโทษกรรมจะออกมาแบบไหน